โดนวิจารณ์ กลัวดูไม่ดีในสายตาคนอื่นเป็นนักจ่ายหนี้ดีเด่น ยอมทำเพื่อคนอื่น ไม่อยากโดนวิจารณ์ สุดท้ายเป็นไงทำมากี่ปีแล้วงาน ทำมาสิบปียี่สิบปียังไม่ไปไหนเลยบอสสมน้ำหน้า ก็รู้อยู่ว่างานมันไม่ไปไหน เอาโอกาสมาให้ท่านที่จะมาทำนะเปลี่ยนแปลงตัวเอง มันจะมีสักกี่ที่จะดึงคุณออกมามาเป็นนักธุรกิจเนี่ย ตอบมาได้ไม่มีเวลา มันก็มีเท่ากันเลยมนุษย์นะ เลือกเอาหลังจากเนี้ยอยากจะเป็นลูกน้องกลับไปทำกลับไปเรียนเหมือนเดิม กลับไปขายแรงเหมือนเดิม ไม่ต้องดูหรอกไรอ่ะอีโก้เยอะ เคยได้ไม่เดือนละสิบล้านอ่ะจะอีโก้ทำไม รู้เยอะไปทำไมรู้แล้วเปลี่ยนแปลงชีวิตไม่ได้รู้ไปทำไมมาเรียนเอาสิ ไม่ได้จ่ายตังค์สักบาท